ช่วงวันละหะดีษ ท่านศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า เมื่อใดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักชนกลุ่มหนึ่งกลุ่มใด พระองค์จะทรงทดสอบพวกเขา ข้อคิดจากหะดีษ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมีคุณลักษณะอันสูงส่ง หนึ่งในคุณลักษณะนั้นคือความรักต่อบ่าวของพระองค์ กลุ่มใดและครอบครัวใดที่ได้รับความรักจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺจะทรงทดสอบความเข้มแข็ง ความศรัทธา ความจริงใจ และความอดกลั้นของพวกเขาต่อสิ่งที่พระองค์ทดสอบ มีความประเสริฐของผู้ที่ได้รับการทดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา